เมื่อวันที่ 22 ถึง 24 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 สื่อมวลชนทุกสาขาแขนงของประเทศไทย โดยมีกลุ่มบาโว B3 ร่วมกับศูนย์ประสานงานปฏิบัติการที่ 5 กอรมน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงราชอาณาจักรไทย ขับเคลื่อนสู่ความพอเพียงติดปีกเสริมศักยภาพสร้างงานนำสู่คุณภาพปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงณศูนย์การพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พัฒนาศักยภาพสร้างแกนนำสู่คุณภาพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเดินตามรอยเท้าพ่อด้วยความอดทนและความเพียร พยายามด้วยระบบธรรมาภิบาลแบบมีทศพิธราชธรรมณฟาร์มตัวอย่างโคปาคาบือชาอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
ใช้ความเพียรได้ไหม
ได้ครับ มัน
นั่นก็คือพอเพียง
ใช่ มันเป็นหลักพื้นฐานอยู่แล้ว ใช่ ซึ่งถามว่าควรจะมีไหมก็ควรจะมีเหมือนกันนะ ใช่ ในส่วนของความเพียรเนี่ย มันความเพียรมันต้อง
เพียรพยายามแปลว่าพยายาม
มองว่า ใช่ ใช่ครับผม
ต้องทำให้ได้ใช่ไหม
ต้องมีเป้าหมายพูดว่าต้องมีเป้าหมายดีกว่า ใช่ ก็จนมีความเพียรถึงว่าไปเป้าหมายนั้นให้ได้
โอเค
ซึ่งจะพ้นจากเป้าหมายนั้นก็ถือเป็นกำไรแล้ว ถ้า ไม่ถึงเป้าหมายก็ยังเท่าทุนเพราะเราได้ลองทำแล้ว
นี่มาจากกลุ่มสตรีของ
สตรีของตำบลกะลูวอค่ะ
อะไรฮะ กาลูวอของอำเภออะไรฮะ
ของอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
อำเภอเมืองยัง ยุคที่ผ่านมายุคโควิดนี่อดีตที่ผ่านมาเราไม่มีปัญหาอะไรในการรวมตัวกลุ่มสตรีใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะถ้าจะมีหยุด
แต่พอ
ซึ่งจะออกไปพัทลุงประมาณ
วันที่10วันที่
แต่ว่าตอนนี้คือเราก็มีประสบปัญหาบ้างในจุดที่โควิดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
แต่ว่าเรามีความอดทนและก็ความเพียรที่จะดำรงชีพอยู่ได้นะฮะด้วยยึดถือแนว
แนว
อดทนพยายาม
ค่ะ
แล้วก็พอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงนะแล้วมีความอดทนมีความพยายามคือความเพียรใช่ไหม
ค่ะ
โอเคครับครับโอเค มาทำขนมกับโรตี
มีขนมที่จริงๆแล้วคือเราทำหลายอย่างค่ะแต่ออกมาตรงนี้แค่อย่างเดียวค่ะคือที่จริงของกลุ่มสตรีของตำบล
ขนม